สวัสดีค่ะ ทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ พบกับช่องอัมพร iceland chanel ค่ะ เดี๋ยวเราจะดูดอกไม้นะคะทำดอกไม้ให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูค่ะ ดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ รูปีน่านะคะ ทุกคนรูปีน่านะคะ วันนี้ถ่ายรูปีน่าให้ดูอีกนะคะ มาอีกเนินหนึ่งนะคะ วันนี้อากาศมืดครึ้มทำท่าเหมือนฝนจะตกนะคะ วันนี้ ดอกไม้สวยๆค่ะ ดอกไม้รูปีน่านะคะ สวยมากค่ะ เป็นทุ่งเลยนะคะ ทางนู้นก็รถวิ่ง สีม่วงสวย ไอซ์แลนด์ ฝั่งนู้นปั๊มรถวิ่งนะคะ มืดฝนจะตกทำท่ามันจะตก ไม่มีแดดนะเนี่ย รูปีน่า น่าจะเอาไปปลูกบ้านเราจะเกิดไหมเนี่ย Cat Iceland ค่ะ Cat Iceland ช่วงนี้จะถ่ายแต่ดอกไม้ให้ดู ขอจบคลิปก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอัมพร iceland Channel นะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ จบคลิปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ